สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับผม วันนี้ผมก็จะมาวิธีติดตั้ง รอม RisingOS เป็นเวอร์ชัน8 เนาะเป็น Android 16 นะครับผม บน Xiaomi Redmi 9A นั่นเองนะครับผมนะครับ ก็สามารถติดตั้งได้ทั้ง Redmi 9A Redmi 9C แล้วก็ 10A อีกด้วยนะครับผม ประมาณนี้เนาะนะครับ นะครับ ประมาณนี้เนาะนะครับ อันนี้คืออะไรยังอยู่อะไรนี่ไงครับ Android 11 นะครับผมประมาณนี้นะครับอัพข้ามเวอร์ชันไปเลย จาก 11 แปลงเป็น 16 ไปเลยนะครับผม ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับผม ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นั่นแหละนะครับผม ผมก็จะมาทำการติดตั้งนะครับผม ปิดเครื่องเลยนะครับผม แต่เราเนี่ยก็ต้องจำเป็นต้องมี TWRP นะครับผม ไม่มีไม่ได้นะครับ ไม่มีไม่ได้เนี่ยหมายถึงคือยังไงรู้ไหม ต้องใช้ในการติดตั้งตัว Custom ROM ประมาณนี้เนาะนะครับผม ถ้าใครอยากดูวิธีติดตั้ง TWRP ของ Redmi 9A ใช่ไหมครับ ไปดูคลิปนี้เลยนะครับ นี่ไงนะครับ นี่กดตรงนี้กดตรงที่การ์ดเลยนะครับผม ประมาณนี้นะครับผม โอเคก็กดเข้าไปดูวิธีติดตั้งกันเลยนะครับโอเค ก็มาก็คือเข้า Recovery Mode ก็คือกดปุ่มเพิ่มเสียงกับปุ่ม Power ก็กดพร้อมกันค้างไว้นะครับ ให้มันเข้านะครับรอสักครู่นะครับปล่อยปุ่ม power ออกนะครับ เพิ่มเสียงกดค้างไว้นะครับมาแล้วก็ปล่อยปุ่ม power ออกไปเลยนะครับ นี่ประมาณนี้เนาะนะครับ สไลด์เลยนะครับผม ประมาณนี้เนาะแต่ของผมเนี่ยได้ทำการเอาไฟล์เนี่ยใส่ micro SD card แล้วเนาะนะครับนี่ไง SD card นะครับ ประมาณนี้เนาะนะครับผมนี่ครับผม SD card นะครับ โอเคนี่ไงนะครับ ของผมเนี่ยใช้ความจุ 16 กิกะไบต์นะครับผม ติดตั้งตัว ROM แล้วก็ G app ไปด้วยนะครับผมประมาณนี้เนาะนะครับ ก็ใส่เข้าไปเลยเนาะนะครับ ใส่เข้าไปแล้วเนาะนะครับ โอเคมาที่ install เลยนะครับ มาที่ select storage ไปที่ micro SD card นะครับ มีอะไรไหมนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ นี่ไง นี่ไงนะครับผม นี่ไง ไฟล์ของผม นี่ไง ไอสองไฟล์เนี่ย เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปให้นะครับผมสองไฟล์ตัวนี้เนาะนะครับ ก็ไปติดตั้งกันได้เลยนะครับผม ประมาณนี้เนาะนะครับ แต่ถ้าใครไม่มี micro SD card เนี่ย เราสามารถย้ายไฟล์เข้าเครื่องได้เลยนะ จากคอมพิวเตอร์มาเข้าเครื่องได้ผ่านยังไงรู้ไหมสาย USB เส้นธรรมดานี่แหละนะครับผม ประมาณนี้เนาะนะครับผม ขออภัยพอดีโยนแรงไปหน่อยนะครับผม <laughs> นะครับ ใส่เคสก่อนนะครับผมนะครับ โอเคนะครับ มาที่ wipe นะครับผม ไปที่ format data แล้วก็พิมพ์คำว่า yes นะครับผม ระวังข้อมูลหายนะครับ กด back กลับมา กดกลับกลับมา แล้วก็ทำการสไลด์เลยนะครับ กด back กลับมาให้เรามาที่ advanced wipe แล้วก็กดตามนี้เลยนะครับผม Dalvik ART Cache Product ไม่ต้องนะครับผม Cache Data Internal Storage 4อย่าง 4 อย่างนะครับ นี่ 4 อย่างนะครับผมประมาณเนี้ยหนึ่งสองสามสี่โอเคนะครับผม ประมาณนี้เนาะสี่อย่างเลือกตามผมเท่านั้นนะครับ สไลด์ไปเลยนะครับ เรียบร้อยกดปุ่ม Home กลับมานะครับ แล้วก็ทำการ Reboot แล้วก็ไปที่ Recovery สไลด์นะครับ จากนั้นก็รอนะครับ รอสักครู่เลยนะครับ ประมาณนี้เลยเนาะนะครับ มาแล้วนะครับ นี่ไงนะครับผมถ้าแบบไม่มี micro SD card ใช่ไหมเราก็สามารถที่จะแบบเราก็ย้ายคอมไม่ใช่ดิย้ายไฟล์ดิ เออ <laughs> นะครับ ย้ายไฟล์จากคอมพิวเตอร์มาลงมือถือโดยใช้สาย USB ได้เลยนะครับผมก็แบบทำยังไง ก็คือประมาณนี้นะครับ ก็คือประมาณเนี้ยเดี๋ยวผมทำให้ดูเลยนะครับผมนี่เสียบเข้าไปแล้วเสียบที่โทรศัพท์นะครับผมประมาณนี้นะครับนี่ประมาณนี้เนาะสำหรับคนที่ไม่มี micro SD card นะครับ มาที่คอมพิวเตอร์เลยนะครับผมนี่ไงนะครับ นี่ไงมาที่ This PC ตรงนี้เนาะนะครับ นี่ไงประมาณนี้นะครับ นี่ไงนะครับผม โอเค นี่ full download นะครับผมสามารถย้ายไฟล์ 2 ไฟล์นะ ก็คือย้ายเข้าไปได้เลยนะครับผม นี่ก็ย้ายมานะครับ นี่ประมาณนี้เลยนะครับ ย้ายตรงนี้เลยนะครับผมนี่นะครับ แล้วก็รอสักครู่ไปนะครับผม นี่เห็นไหม ก็สามารถทำได้เลยนะครับผมประมาณนี้เลยเนาะนะครับ ก็ นะครับ ประมาณนี้แล้วก็ไฟล์ที่ถัดไปก็คือเป็น NixGApp นะครับผมประมาณนี้เลยเนาะนะครับ ประมาณนี้เนาะนะครับ ก็สามารถจะแบบย้ายไฟล์ให้มันเสร็จนะครับผมประมาณนี้เลยนะครับผม โอเคก็ ประมาณนี้นะครับ เกตอสชาร์จออกได้เลยนะครับผม ประมาณนี้นะครับโอเคปลดล็อกจอนะครับ โอเคนะครับผมให้เรามาที่ install เลยนะครับผม แต่ถ้ามีไฟล์2ไฟล์เนี้ยมาอยู่ตรงนี้ก็กดติดตั้งตามผมได้เลยนะครับผมโอเคมาที่ ไปที่ Select Storage ใช่ไหมครับแล้วก็มาที่ micro SD card กดโอเคเลยนะครับ นี่ไงก็ ติดตั้งตามผมเลยนะครับผมติดตั้งอะไรก่อนRisingOS นะครับผมกดที่ RisingOS ก่อนนะครับปั๊บแล้วก็ add more zips แล้วก็มาที่ NixGApp Core ประมาณนี้นะแล้วก็ทำการ สไลด์เลยนะครับ จากนั้นก็รอนะครับผมรอให้มันติดตั้งระบบนะครับ รอมันก่อนนะครับผมรอให้มันติดตั้งระบบนะครับ โอเคนะครับผมรอให้มันติดตั้งระบบไปนะครับ นะครับผมประมาณนี้เลยเนาะนะครับ ก็แบบยังไงอ่ะ ก็คือรอนะครับผมประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะแบบยังไงอ่ะ รอนะครับผมเดี๋ยวผมเร่งความเร็วของคลิปไปก่อนเลยนะครับผมไป ในระหว่างรอนะครับผมไปเลยปุ๊บ เสร็จแล้วนะครับแล้วก็มาที่ Wipe Cache Dalvik Slide เลยนะครับผมแล้วก็กด Reboot System แล้วก็ทำการสไลด์อีกทีเลยนะครับผมจากนั้นก็ รอให้มันเครื่องดับแล้วก็รอบูตไปเลยนะครับผมรอให้เครื่องมันรีบูต เองนะครับ โอเคนะครับผม นะครับผมนี่รอสักครู่ไปเลยนะครับผมนี่ประมาณนี้เนอะรอไปก่อนนะครับผมประมาณนี้นะเดี๋ยวผมจะทำการเร่งความเร็วของคลิปไปก่อนเลยนะครับผมไปเลยไป โอ้มาแล้วนี่ไงโอ้โห อาจจะบูตนานไปนิดนึงนะครับผมโอเคเลื่อนล่างสุดมาที่ start นะครับ กด start แล้วแล้วก็ไงต่อให้เลือกภาษานะครับผมให้เราเลือกเป็นภาษาไทยนะครับผม ประมาณนี้เนาะนะครับโอเคเนี่ยไทยอยู่ตรงนี้นะครับผมนี่คนไทยก็ต้องเลือกภาษาไทยสิครับใช่ไหมล่ะแล้วก็กดถัดไปนะครับไม่พบซิมการ์ดก็ช่างมันนะครับผม <laughs> ประมาณนี้นะครับ ข้ามไปก่อนเลยนะครับ ถัดไปนะครับ ข้ามแล้วกันนะครับ ถัดไปนะครับ ถัดไปสิครับ ถัดไปนะครับ ข้ามไปก่อนนะครับผมแล้วค่อยตั้งทีหลังก็ได้นะครับผม dark แล้วกันนะครับผม เอาแบบ3ปุ่มดีกว่าเพราะว่าผมเนี่ยชอบใช้แบบถนัดมากๆนะครับผม มาแล้วนี่ไงนะครับ นี่ไงนะครับผมนี่ก็คือ ROM RisingOS นะครับผมนี่ก็คือ ROM RisingOS 8.1 บน Android 16 บน Redmi 9A นะครับ ประมาณนี้นะครับ ดูที่การตั้งค่าสักหน่อยนะครับผมโอเคนี่ไงนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ อุ้ยขออภัยหลุดมือนะครับ พื้นที่ก็ใช้ไปประมาณ 9 9.6 กิกนะครับ โอเค เกี่ยวกับโทรศัพท์นะครับ นี่ไงนะครับผม RisingOS นะครับ เดี๋ยวผมหรี่แสงสักหน่อยก่อนนะครับผม ปิด auto นี่ M M คืออะไร M ก็คือแบบ manual นั่นแหละนะครับผม น่าจะใช่เนาะนะครับ มาดู โอ้โห บอกหมดเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับผม นี่เวอร์ชันของ Android 16 ด้วยนะครับผม นี่ไงนะครับ นะครับ Android 16 เลย โอ้โห นะครับ <laughs> นะครับผม <laughs> ประมาณนี้ <laughs> นะครับ <laughs> โอเค ประมาณนี้เลยนะครับ ดีดีเลย RisingOS version โอเค อะไรอ่ะ อ๋อ Easter egg นี่ก็ Easter egg เหรอ Welcome to RisingOS อะไรอ่ะ Rocket เหรอ อ๋อ จรวดนี่เอง อะไรอ่ะ ให้ไปถึงอวกาศหรือไง อือฮึอะไรอ่ะ ก็ RisingOS โอเค โอเค เข้าใจแล้วล่ะ ประมาณเนี้ย ไม่มีอะไรมาก
เวลาจะหมดแล้วใช่ไหม
ไม่มีอะไรมากเลยนะครับผม
โอเคงั้นก็ทุกคนบอก
เดี๋ยวมาดูที่ระบบแล้วกันนะครับ มีอะไรให้เราปรับแต่งบ้างนะครับผม เนี่ยรู้สึกคือแบบ อันนี้คือตอนนี้บ่าย 3เนอะ ก็แต่ผมจะให้เป็น 15 นาฬิกาพอดีไม่ค่อยคุ้นชินอะไรมากเท่าไหร่เนาะ ชอบแบบยังไงอะแบบเป็นใช้รูปแบบ 24 ชั่วโมงเลยดีกว่านี่นะ ให้เราไปที่ระบบแล้วก็ไปที่ตัวอะไรอะเวลาและวันที่เนาะ แล้วก็เลื่อนล่างสุดมาที่ใช้รูปแบบ 24 ชั่วโมงนี่เห็นไหมนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ โอเค มีอะไรบ้าง เสียงริงโทนเหรอ <laughs>
ดังบอก
โอเค รู้เรื่อง อันนี้เป็นตัวสั่นรูปแบบการสั่นเนอะนะครับ ส่วนการแสดงผลเนี่ย รีแสงเพิ่มเติมได้นะครับ ทีมมืดก็มีความกว้าง ที่เล็กที่สุดก็ผมเอา 387 เลยดีกว่านะครับ อ่าฮะ อะไร เอ้ย ดีว่ะนะครับ <laughs> นะครับผม wallpaper นะครับ อะไรปรับแต่งเหรอ Lock screen Fonts จากระบบ Android ผมว่าเอามาเป็น อะไรอะ Sans เนี่ย Sans Serif อะไรนะ Sans Serif เนี่ยแบบกึ่ง Roboto หน่อยนะครับผม นี่ไงนะครับผมแบบดั้งเดิม นะครับ ชอบแบบดั้งเดิมมากกว่านะครับ อะไรอีก เฮ้ย เดี๋ยว อะไรอ่ะ เฮ้ย มีกล้องของ Xiaomi ด้วยอ่ะ สุดยอดนะครับ ใช้ได้ไหม อ่ะ ลองวิดีโอสิ เดี๋ยว โอ้โห ลอง 1080 ดูว่ามีบั๊กไหม ฮัลโหล สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Wai 943 นะครับผม นี่ทดสอบคุณภาพนะครับผม ทดสอบกับไมโครโฟนด้วย ไม่รู้ว่าไมโครโฟนมีบั๊กหรือเปล่านะครับผม โอเค เปิดดูเลยนะครับ กระตุก พูดตรงๆเลย กระตุกครับ แนะนำเลย ว่า คือแบบเนี่ย แบบมันกระตุกแบบเหมือนอยู่ยุคเรโทรยุค Y2K อะไรประมาณนั้นแหละ ผมว่าแนะนำปรับเป็น 720 ไม่รู้ว่าได้หรือเปล่านะครับ ฮัลโหล สวัสดีครับ นี่คือ test กล้อง test ไมโครโฟนนะครับ แต่ไมโครโฟนมันก็ใช้ได้นะ ลองฟังแล้ว
ฮัลโหลสวัสดีครับ
ก็ ลื่นนิดนึง ก็ลื่นนิดนึงนะ
ฮัลโหลสวัสดีครับ ฮัลโหล
เฮ้ย ก็ลื่นละเห็นไหม ลองมาดูที่อะไร แกลเลอรี่ แกลเลอรี่แล้วกันนะครับ อันเนี้ยกระตุก ถ้าเป็น1080อ่ะมันกระตุกแบบเหมือนเล็กยุคเลโทอ่ะ แต่เนี้ยลื่น
สวัสดีครับ นี่คือ test กล้อง test
ลื่นนิดนึง แต่ก็พอถ่ายวิดีโอได้แหละนะครับผมว่าแนะนำให้ถ่ายวิดีโอแบบ720ดีกว่านะครับ อันนี้ก็ประมาณนี้เลยเนาะนะครับ เดี๋ยวปรับ wallpaper ให้มันเต็มจอก่อนนะครับ wallpaper และสไตล์ อะไรกด ตั้ง wallpaper ไปเลย ปัญหาคือมันไม่เต็มอ่ะนั่นแหละ ตั้ง wallpaper เรียบร้อยแล้วครับผมโอเค ออกได้ยัง ได้แล้วเห็นไหมนี่เต็มอ่ะลองล็อกหน้าจอดู นี่เต็มแล้วนะครับ ต่อไป อะไรอ่ะ บันทึกเสียงแล้วกันนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 2 3 4 5 6 7 8เดี๋ยวลองแบบคุณภาพสูงดูดิ Recording High Quality โอเค 1 2 3 4 5 6 7 8 2 3 4 5 6 7 8 มาลองเทสนะครับ มีโปรแกรมเล่นเพลงติดมาให้ไหมไม่มีเลยเนาะ เนี่ยอะคอร์ดแล้วกันนะ โอ้โอเปิดฟังไม่ได้เลย เปิดฟังได้ไหมอ่ะ จบข่าวครับ <sighs> ก็ไม่เป็นไรแล้วกันนะ ไม่เป็นไร ก็ น่าจะได้แน่นะครับผมประมาณเนี้ยให้เทสอะไรดี เนาะนะครับ ลองอะไรอ่ะ วิทยุดูนะครับ มีสัญญาณไหมเอ่ยเปิดสิเปิดสวิตช์ปั๊บ เฮ้ย อะไรอ่ะ อีกแล้วไม่ใส่หูฟัง แต่จะไม่มีสัญญาณผมว่าแนะนำให้เสียบหูฟังเลยดีกว่านะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเค โอเค เรียบร้อยแล้วเอาเสียงมันไปเข้ารูหูฟังแทน เสียงมันไปเข้าในหูฟังแทน อ่ะก็มาปิด แล้วเปิด นี่ ลองสแกนดูนะครับ แต่มันก็หน่วงๆบ้างแหละ แต่ก็ใช้ไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมันก็ลื่นเองนะครับ ประมาณนี้เนาะนะครับ
Top Music 10 เพลงฮิต 45 นาที ว่าสำหรับปี 2026 กำลังจะมาถึงในปีหน้าแล้วนะครับ ก็แล้วก็กำลังจะเข้า
ประมาณนี้ใช้ได้นะครับผม
นะครับขอให้
บ่ต้องสนคนแพ้หอบน้ำตามาส่งท้าย ใช้ได้กับทุเรียนมะม่วงพืช
ใช้ได้นะครับผม
ตระกูลถั่วพริกหน่อ
คนลูกทุ่งสโตได้เรื่อยๆเหมือนกันนะครับ
ใช้ได้ใช้ได้นะครับผม ใช้ได้ใช้ได้นะครับผม ประมาณนี้เนาะตั้งค่าอะไรอีกอ่ะการตั้งค่านะครับ แล้วก็มาที่อะไรอ่ะ personal right นะครับ status bar นะครับ status bar icon นะครับ ชุดหูฟังนะครับ control อะไรอ่ะ colorless icon เหรอ ประมาณนี้เลยเนาะนะครับ โอเคนะครับ ประมาณนี้ ซาวเหรอ อะไรอ่ะ อ๋อ volume อยู่ตรงนี้ มันจะย้าย อะไรอ่ะ สั่นเมื่อรับสาย สั่นเมื่อ connect เฮ้ย สั่นเมื่อรอโทร โอ้โห สุดยอด เปิดแค่2อย่างก็พอ ไอคอน โอ้โห ปรับแต่งได้เลยนะ นี่แหละจุดเด่นไฮไลท์ Quick Setting สุดยอดมากเลย สุดยอดมากเลยครับ อะไรอ่ะ ก็โอเค โอเคเลยนะครับ ดีเลยนะครับ Color ประมาณเนี้ย นั่นแหละนะครับ โอ้โห รีวิวนี่คือดีแบบดีสุดๆเลยอ่ะ โอเค ก็ลื่นลื่นลื่นอยู่นะครับผม ประมาณนี้นะนะครับ แสดงเปอร์เซ็นต์แบตก่อนนะครับ แสดงเปอร์เซ็นต์แบตยังไงอ่ะ แบตเตอรี่เหรอ Personalize ใช่ไหม ลองมาที่ตรง status bar เอาใหม่นะครับ นะครับผม ประมาณนี้นะครับ อยู่ไหน อ๋อ นี่ไง น่ะ battery percent ก็เป็น next to the icon นี่ประมาณนี้เลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ เฮ้ยก็ปรับแต่งได้ปรับแต่งอะไรได้เลยนะครับผมประมาณนี้เลยเนาะนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากก็แค่นี้แหละนะครับผมโอเคไม่อยากให้แบบยังไงรีวิวนานอะไรมากหรอกนะครับผมก็ลองไปติดตั้งกันได้เลยนะครับผมโอเคเอาละ ก็แค่นี้แหละนะครับผมโอเคเอาละใครสำหรับชอบคลิปนี้ครับผมอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับขอบคุณกันด้วยนะครับบ๊ายบายโย